นี่นะครับ เพิ่งอาบน้ำจะเช็ดลิ้นนะครับ ผลปรากฏว่า ไม่ยอมอ้าปากนะครับ จะหลับให้ได้นะครับอ่าอ้าแล้วอ้าแล้ว ไม่ใช่ลูกอมนะลูก ไม่ใช่แปรงสีฟันนะแม่ นี่นะครับนี่คือการเช็ดลิ้น จะหลับไม่ได้ ได้เช็ดแล้วเหรอฮะ
ยัง
ฮะน้อง แม่ได้เช็ดแล้วเหรอน้องเอ๊ะ อี ทำหน้าเหมือนเปรี้ยว
พอ
นี่นะครับเด็กกำลังจะหลับนะครับ จะหลับดีไหมครับ จะหลับดีไหมครับ จะอยู่เลยจะไปครับ จะอยู่เลยจะไปครับ ฝันดีครับผม